สวัสดีค่ะ Mission to the World ฉบับ Healthy หรือฉบับสุขภาพนะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นไพ่ The Fool กับเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามแรงปรารถนา แม้จะมีปัญหาสุขภาพ คุณค้นพบว่าสิ่งที่คุณต้องการกำลังฟื้นคืน คุณอาจรักษาด้วยแพทย์ทางเลือก การแพทย์องค์รวม พลังจักรวาล หรือการรักษาทางจิตใจ ซึ่งส่งผลต่อร่างกาย หลังจากนั้นการปล่อยวางจะเกิดขึ้น ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่นหกล้มหรืออาการหลงหลงลืมลืม ส่วนที่เราจุดเชื่อมโยงของสุขภาพนะคะ ก็คือคำว่าคุณอาจรักษาด้วยแพทย์ทางเลือก เราไปศึกษาแพทย์ทางเลือกมาเพิ่มเติมให้กับทุกๆคนนะคะ แพทย์ทางเลือกเนี่ยคือรูปแบบของการดูแลสุขภาพหรือรักษาโรค ซึ่งนอกเหนือจากแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์และยาที่ผ่านการทดลองทางคลินิกแล้ว มีแนวคิดเน้นการดูแลร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณอย่างองค์รวม ประเภทของแพทย์ทางเลือกมี 6 ประเภท ประเภทที่ 1 การแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีน ใช้สมุนไพร การนวด กดจุด ฝังเข็ม ยาหม้อ เป็นต้น และเน้นการปรับสมดุลของร่างกายตามธาตุ ธาตุเราอาจสังเกตได้จากอาการก็คือ ถ้าเรามีธาตุดินที่มากเกินไป เราจะรู้สึกหนักตัว ง่วง อุจจาระแข็ง ถ้ามีธาตุดินน้อยเกินไป อ่อนแรง เบาตัว ไม่มีเรี่ยวแรง 2. ธาตุน้ำ ถ้ามีมากเกินไปจะรู้สึกบวมน้ำ น้ำมูกเยอะ ถ้ามีน้อยเกินไป ผิวแห้ง ปากแห้ง ปัสสาวะน้อย ถ้ามีธาตุลมเนาะ ธาตุลมเนาะมากเกินไป หายใจไม่สม่ำเสมอ แน่นหน้าอก ถ้ามีน้อยเกินไปจะเกิดอาการท้องอืด ลมในท้องจะน้อย ธาตุไฟถ้ามีมากเกินไปตัวจะร้อนโมโหง่ายท้องเสีย ถ้ามีน้อยเกินไปมือเท้าเย็นเบื่ออาหารระบบย่อยไม่ดี หรืออาจจะดูจากวันเกิดก็ได้ว่าเราเกิดวันไหนแล้วเรา ควรดูแลธาตุไหน วันอาทิตย์ธาตุไฟวันจันทร์ธาตุน้ำวันอังคารธาตุลมวันพุธธาตุดินวันพฤหัสธาตุไฟวันศุกร์ธาตุน้ำวันเสาร์ธาตุลม หรือเราอาจจะดูจาก birth chart ก็ได้ว่าเรามีธาตุอะไร ใช้ดู moon ใน birth chart ของเราว่าอยู่ในราศีอะไร ราศีเมษก็จะธาตุไฟ พฤษภธาตุดินเมถุนธาตุลมกรกฎธาตุน้ำสิงห์ธาตุไฟกันธาตุดินตุลธาตุลม ธนูธาตุไฟมังกรธาตุดิน กุมธาตุลมมีนธาตุน้ำหรือเช็คอาการปัจจุบันว่าการหายใจของเราเป็นยังไงตอนนี้ การกินการนอนการขับถ่ายเป็นอย่างไร และอารมณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไร อันนี้นะคะแค่อันที่หนึ่งนะ แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนนะ 2 อายุรเวท มาจากอินเดียโบราณ เน้นปรับสมดุลพลังงานในร่างกายได้แก่พิตะ วาตะและกัฟฟะ เขาบอกว่าในร่างกายของเราเนี่ยจะมีธาตุแต่ละธาตุเหมือนกันเนาะแต่เขาจะดูว่ามันจะมีธาตุหลักแล้วก็ธาตุรองอันนี้เป็นของ อินเดียเนาะโบราณ ส่วนอันที่3ธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติบำบัดก็คือใช้ธรรมชาติในการฟื้นฟูเช่นใช้อาหารสมุนไพรการดีท็อกซ์ หลักการของธรรมชาติบำบัดก็คือ 1. ร่างกายมีพลังบำบัดตัวเองตามธรรมชาติวิธีคิดนะคะ 2. ป้องกันดีกว่าการรักษา 3. รักษาที่ต้นเหตุไม่ใช่แค่อาการ 4. ดูแลแบบองค์รวม ทางด้านกายจิตวิญญาณและ 5. ใช้ ธรรมชาติอาหารแสงแดดและน้ำในการบำบัด ต่อไปอันที่ 4 พลังงานบำบัดหรือพลังจิต ใช้เรกิ จี้กงหินบำบัด และปรับพลังงานจักระ 5 โฮมีโอพาธี หลักการก็คือใช้การรักษาในสิ่งที่คล้ายกัน เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดโรคในคนปกติจะรักษาโรคเดียวกันในผู้ป่วยได้ หมายความว่าอย่างเช่น หัวหอมทำให้แสบตาและมีน้ำมูกไหล เขาจะใช้ หัวหอมเจือจางในการรักษาหวัดและน้ำมูก keyword ของเขาก็คือใช้สารจากธรรมชาติในปริมาณเจือจาง มากๆเพื่อกระตุ้นการรักษา เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน และ 6 แพทย์องค์รวม แพทย์องค์รวมเนี่ยจะผสมผสานแพทย์ปัจจุบันกับแพทย์ทางเลือกอย่างเหมาะสม ข้อดีของแพทย์ เขาจะ เหมาะกับโรคที่เรื้อรังหรือรักษาไม่หาย ปวดเรื้อรัง ภูมิแพ้ วิตกกังวล แล้วก็เน้นการดูแลตัวเอง ป้องกันก่อนการเกิดโรค และผู้ป่วยเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการรักษาได้ ป๊าดสุดยอดเลย และ สุดท้ายก็คือคำถาม ที่เรารู้ความรู้มาเยอะแล้วแล้วเราจะใช้ในการดูแลยังไง อันเนี้ย เราก็ไปหาเพิ่มมาให้เนาะว่า สำรวจเลยว่าตอนนี้ร่างกายฉันรู้สึกอย่างไรบ้าง หนักหรือเบา ถ้าหนักแสดงว่าธาตุดิน ก็อาจจะมากเกินไป ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเบาตัวก็อาจจะ ธาตุดินน้อยเกินไป แล้วก็ไปเลือกวิธีการที่เหมาะสมอย่างข้างต้น อาหารข้อมูลในปัจจุบันมีเยอะมาก 2 การร้องไห้ ฉันร้องไห้ไหมหรือซึมเศร้ามากไหมในช่วงนี้ ก็คือบ่งบอกในเรื่องของธาตุน้ำ 3 ฉันหายใจลึกหรือหายใจตื้น 4 ฉันมีแรงหรือหมดไฟในตอนเช้า ข้อมูลประมาณนี้เนาะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการปล่อยวาง การปล่อยวาง ปล่อยวาง การปล่อยวางจะเกิดขึ้น การปล่อยวางคืออะไร ก็คือ การที่เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเนาะ ไม่มีอดีตเลยไม่มีอนาคต คิดถึงแค่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ลมหายใจฉันเป็นแบบไหน ประมาณนี้ทุกคน วันนี้เนาะ สุขภาพกับ The Fool มันเป็นอะไรที่อิสระใช่ไหม แล้ว เราไปอ่าน keyword แล้วเราก็ได้สรุป เดี๋ยวจะขอสรุปแล้วนะ ก็คือการแพทย์แบบองค์รวม อย่างที่เราบอกไป จริงๆแล้วมีข้อมูลมากมายแบบเยอะมากๆเลย ใครที่เอะใจ หรือ คิดว่าข้อความอันไหนมันเอ๊ะในตัวเองก็ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ